สามวันต่อมาคฤหาสน์เบอร์นาร์ด ส่งจดหมายฉบับนี้ไปให้กษัตริย์โดมอร์การับทราบครับท่านเบอร์นาร์ดขอให้มันทำหน้าที่เป็นเส้นชีวิตของตระกูลดีเบลทีเถอะแต่ว่าข้อสงสัยที่ข้าเคยคิดไว้หรือว่านี่จะเป็นฝีมือของตระกูลแอชกันแน่ จะเป็นแบบนั้นก็ได้หรือไม่ก็เป็นกิลเบิร์ตที่กำลังใช้เรื่องนี้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอยู่ล่ะนะไม่ว่าอย่างไรข้าก็ต้องระวังตัวไว้ก่อนล่ะนะ หืม เกิดอะไรขึ้นข้างนอกวุ่นวายอะไรกัน
คือว่ามีทูตมาเยือนค่ะ
ทูตงั้นดื้อมาจากที่ไหนกัน
พวกเขาบอกว่าเป็นทูตทางการจากตระกูลแอดค่ะ
เจ้าอนุญาตให้พวกเขาเข้ามาแล้วหรือ
พวกเขาบอกว่าอยากพบท่านเบอร์นาร์ด ก็เพราะรู้ว่าท่านอาศัยอยู่ที่นี่
บ้าเอ้ยแย่แล้วหาเรื่องอ้างอะไรสักอย่างแล้วไล่พวกนั้นกลับไปซะเอาล่ะยินดีที่ได้พบครับท่านเบอร์นาร์ดเจ้าเจ้าเจ้าเป็น ของออมุส ใช่ครับผมมาที่นี่ในฐานะผู้ส่งสารของท่านออมุสครับชื่อของผมคือเอิร์นผมทราบดีว่าตระกูลแอชกับตระกูลดีเบลนั้นต่างก็เกลียดชังกันและผมก็เข้าใจหากพวกท่านต้องการปฏิเสธพวกเราถึงจะอย่างนั้นพวกเราก็มาที่นี่โดยหวังว่าสามารถเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้คุณเอิร์นข้าขออภัยในสิ่งที่พูดไปแต่ในตอนนี้ทั้งสองตระกูลของพวกเรากำลังขัดแย้งกันอยู่ดังนั้นหากมีเรื่องใดที่เจ้าต้องการหารือข้าหวังว่าท่านจะทำตอนที่ท่านลีกาอยู่ด้วยล่ะนะแน่นอนครับแต่ผมหวังว่าท่านจะเมตตาพวกเราสักหน่อยในโอกาสนี้พวกเรามีบางสิ่งที่อยากให้ท่านรับไว้ครับอืมเอามาได้เลยครับ อ๋อ นี่คือหลักฐานว่าเราจริงใจและหวังจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีกับท่านอัลมุสดังนั้นได้โปรดรับมันไว้เถอะท่านเบอร์นาร์ดเจ้าพูดจริงหรือเนี่ยข้าไม่มีเหตุผลใดๆที่ต้องรับของขวัญนั่นแล้วก็ได้โปรดออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้อ๋ออ๋อเดี๋ยวก่อนครับท่านเบอร์นาร์ดพวกเราขออภัยอย่างสุดซึ้งหากสิ่งนี้ทำให้ท่านไม่พอใจพวกเราเพียงหวังจะเริ่มต้นด้วยความสัมพันธ์ที่ดีจึงเข้าใจความประสงค์ของท่านงั้นพวกเราจะขอตัวกลับสำหรับวันนี้ พวกเขาไปแล้วงั้นหรือครับแต่พวกเขาทิ้งของขวัญไว้ใกล้ประตูก่อนจะออกไปนะครับอะไรนะนี่มันอะไรกันนี่มันแกล้งกันชัดๆส่งของพวกนี้กลับไปซะครับได้เดี๋ยวนี้เลยหืม แต่ดูเหมือนว่าจะสายเกินไปแล้วสินะ เรื่องนั้นแน่ใจหรือแกไม่ได้เข้าใจผิดใช่ไหม ครับ พูดตามตรงนะ ผมเองก็ไม่อยากเชื่อเรื่องนี้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นความจริงครับที่ว่าเบอร์นาร์ดน่ะรับของขวัญบางส่วนจากอัลโมส แล้วคนอื่นๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ล่ะ <laughs> จนถึงตอนนี้ยังมีคนบางส่วนที่คอยปกป้องเบอร์นาร์ดอยู่ล่ะนะ ผู้ติดตามที่ไม่ใช่เครือญาติในที่นี่ล้วนเป็นพวกที่ไม่มีทางทรยศตระกูลนี้ เรื่องแบบนี้มันเสียเปรียบคุณเกินไปแล้วนะท่านเบอร์นาร์ด งั้นผมขอตัวก่อนแล้วนะครับ ถ้ามันเรื่องจริงแล้วก็ฉันจะไม่มีวันยกโทษให้แกนะเบอร์นาร์ดจับตาดูมันไว้ให้ดี ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ฆ่าล้างตระกูลมันให้หมด
ท่านเบอร์นาร์ดคะ
อืม ท่านลิกาตัดสินใจไปแล้ว ก็แทบไม่มีทางเปลี่ยนใจ สถานการณ์แบบนี้ฉันคงมีแต่จะถูกกำจัดเท่านั้น
ขอโทษด้วยค่ะ ท่านเบอร์นาร์ด ทั้งหมดเป็นเพราะฉันปล่อยให้พวกเขาเข้ามา
ไม่ต้องกังวลหรอก เอิญเป็นคนเจ้าเล่ห์มาก ถึงตอนนั้นต่อให้เราปฏิเสธไป เขาก็คงกลับมาด้วยวิธีอื่นอยู่ดีล่ะนะ ดูเหมือนว่าถึงเวลาที่ฉันต้องตัดสินใจแล้ว ท่านลิกา ผมมีเรื่องที่อยากจะหารือด้วยครับ มีอะไรงั้นเหรอ เบอร์นาร์ด ข้ารู้สึกว่าตัวเองแก่ขึ้นมากแล้ว ข้าเลยคิดว่าอาจถึงเวลาที่ข้าจะวางมือแล้วล่ะ ว่าไงนะ ที่เหลือนั้นข้าจะฝากให้กิลเบิร์ตดูแลเองครับ ไม่มีทางหรอก ไม่ยอมให้เป็นแบบนั้น ขออภัยด้วยครับ อย่าล้อเล่นได้แล้ว เดี๋ยวก่อน เบอร์นาร์ด เบอร์นาร์ด ฮ่า สภาพแบบนี้ข้าคงออกไปนอนนอกบ้านไม่ได้อีกแล้ว
ท่านเบอร์นาร์ดคะ ใบหน้าของท่าน
มันแสดงให้เห็นว่าผู้ที่ได้รับพรจากกษัตริย์ได้สูญเสียการสนับสนุนไปแล้ว ข้ารู้ที่ผ่านมาข้าฝืนตัวเองมาอย่างหนักตลอดเลยล่ะ เพราะงั้นต่อจากนี้ขอให้ข้าได้ใช้ชีวิตอย่างสบายขึ้นหน่อยเถอะ หลังจากนั้นอาการป่วยของเขาที่เคยถูกยับยั้งไว้ด้วยพรนั้นได้ทรุดตัวหนักลง และเบอร์นาร์ดก็เสียชีวิตในทันที เขาอาจจากไปอย่างมีความสุขในวาระสุดท้ายก็เป็นได้ อย่างไรก็ตาม สมาชิกที่เหลือของตระกูลเขาไม่ได้เข้าไปพัวพันกับการกบฏ และได้รับการช่วยเหลือเอาไว้ เสียชีวิตเมื่ออายุ แปดสิบสอง ปี